สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกครั้งนะคะในหน่วยที่สามนะคะเรื่องของการหารเศษส่วนและจำนวนคละค่ะ ในหน่วยนี้นะคะเราจะเรียนสามเรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกก็คือเรื่องของส่วนกลับของเศษส่วนนะคะเรื่องที่สองเรื่องการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับนะคะและเรื่องที่สามการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนค่ะ เรื่องของส่วนกลับของจำนวนนับนั้นเราได้เรียนไปแล้วนะคะ แล้วก็คาบที่แล้วเราก็เรียนเรื่องของการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับไปแล้วสำหรับคาบนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องของการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเหมือนหรือว่าแตกต่างจากการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับอย่างไรนะคะ การหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนนั้นไม่ยากนะคะนักเรียนมีวิธีการเหมือนกับการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับเลยแตกต่างกันเพียงแค่นิดเดียวนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ โจทย์ข้อนี้บอกว่าเศษหนึ่งส่วนหกนะคะหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสามเศษหนึ่งส่วนหกและเศษหนึ่งส่วนสามนี้เป็นเศษส่วนนะคะเป็นการหารเศษส่วนกับเศษส่วนนะคะค่ะขั้นตอนเหมือนกับการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับก็คือขั้นตอนที่หนึ่ง เราก็จะนำตัวตั้งนะคะ ไปตั้งไว้ แบบนี้เลยนะคะ ตัวที่อยู่ข้างหน้าเครื่องหมายหารเราเรียกว่าตัวตั้งนะคะนักเรียนเราก็เอาไปตั้งไว้ไม่มีการกลับเศษส่วนอะไรทั้งนั้นนะคะเอาไปวางไว้เฉยๆขั้นตอนที่สองค่ะ เราก็เปลี่ยน เครื่องหมายหารให้เป็นคูณนะคะ แบบนี้ จากนั้นค่ะขั้นตอนที่สามนะคะนักเรียนจะต้อง อ่าตัวนี้นะคะนักเรียนจะต้องนำส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนสามนะคะไปคูณนะคะเศษส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนสามคือเท่าไหร่คะนักเรียนมีใครจำได้ไหมคะ เก่งมากค่ะส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนสามก็คือเศษสามส่วนหนึ่งแบบนี้นั่นเองนะคะ เหมือนกับการหาร เศษส่วนด้วยจำนวนนับเลยแต่ว่าแตกต่างกันเพียงแค่ส่วนกลับของเศษส่วนตัวด้านหลังนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะเราก็ ดูว่าสามารถตัดทอนให้ต่ำลงได้ไหมนะคะข้อนี้ก็ เราสามารถตัดหกกับสามได้นะคะ เราก็จะตัดหกนะคะ ด้วยโดยการใช้แม่สามตัดนะคะ สาม สอง หก แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดคู่กับ สาม หนึ่ง สาม แบบนี้ การตัดทอนนะคะ ทบทวนสักนิดนึง การตัดทอนเนี่ยเป็นการตัดทอนให้มันน้อยลง โดยเราจะตัดตัวเศษกับตัวส่วนนะคะ นักเรียนจะไม่นำตัวส่วนกับตัวส่วนมาตัดกัน หรือตัวเศษกับตัวเศษ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือเราจะไม่นำข้างบนกับข้างบนมาตัดกัน และข้างล่างกับข้างล่างมาตัดกันนะคะ เราจะตัดข้างบนกับข้างล่างนะคะ จะไขว้กันหรือตรงๆก็ได้ ค่ะ จากนั้น เราก็นำตัวเศษที่เราตัด เศษส่วนที่เราตัดเสร็จแล้วไปคูณกันนะคะ ข้างบนนะคะ เราก็จะได้หนึ่งคูณหนึ่งนะคะ ก็จะเท่ากับหนึ่งนะคะ แล้วก็สองคูณหนึ่งเท่ากับสอง เราก็ได้คำตอบว่าเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ สรุปได้ว่าเศษหนึ่งส่วนหกหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ จะได้ค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งกันนะคะ สี่เศษสี่ส่วนห้าหารด้วยหกส่วนเจ็ดนะคะ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันคิดนะ เนื่องจากว่าโจทย์ของเรานะคะ ตัวตั้งของเราเป็นเศษจำนวนคละนะคะ เราก็จะต้องทำให้เป็นเศษเกินทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าโจทย์นะคะ จะเป็นโจทย์การบวกการลดลบหรือการหารเนี่ย เราก็จะต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อนทุกครั้งในกรณีที่โจทย์ของเราเป็นจำนวนคละนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยครูคิดนะคะว่าตัวนี้นะคะ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้เท่าไหร่คะนักเรียนค่ะ เราก็จะเอา ห้า คูณกับสี่นะคะ ห้าคูณสี่เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ บวกอีกสี่ก็เป็น ยี่สิบสี่ ส่วนห้า แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่สอง เราก็จะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายหารตัวนี้ให้เป็นคูณค่ะ เก่งมากนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือ เราจะต้องไปคูณกับส่วนกลับของ หก ส่วนเจ็ด นะคะ ส่วนกลับของ หก ส่วนเจ็ด ก็คือเท่าไหร่คะนักเรียนเก่งมากค่ะ ก็คือเศษเจ็ดส่วนหก แบบนี้นั่นเอง จากนั้นนะคะ เราก็จะไปตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำกันก่อน ที่จะนำไปคูณกันนะคะ ค่ะ จากข้อนี้นะคะ ห้ากับเจ็ดนี้ตัดกันไม่ได้นะ เราก็จะใช้หกกับสี่นะคะ ตัดกันนะคะ หก หนึ่ง หก นะคะ ตัดเลย หก หนึ่ง หก นะคะ แล้วก็ตัดกับตัวนี้ หก สี่ เป็น ยี่สิบสี่ นะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปคูณกันค่ะ สี่คูณเจ็ดเป็นยี่สิบแปด ส่วนห้านะคะ ห้าคูณหนึ่ง เท่ากับห้านะคะ นำตัวเศษคูณกับตัวเศษ ตัวส่วนคูณกับตัวส่วนนะคะ ก็จะได้คำตอบ ยี่สิบแปด ส่วนห้า เราตอบแบบนี้ได้เลยหรือเปล่าคะนักเรียน เก่งมากค่ะ หลายๆคนยังจำได้นะคะว่าถ้าคำตอบของเราเป็นเศษเกิน เราจะไม่ตอบแบบนี้ เราจะต้องตอบให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างง่าย ก็คือตอบให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกคิด การทำให้เป็นจำนวนคละกันคิดแบบในใจแบบไม่ต้องทำในกระดาษทดดูนะคะ วิธีการนะคะนักเรียน ยี่สิบแปดส่วนห้าก็คือ ยี่สิบแปดหารห้านะคะ เราก็ท่องสูตรคูณแม่ห้านะคะ ให้ใกล้เคียงกับ ยี่สิบแปด นะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า นะคะ ไม่เกิน ยี่สิบแปด นะคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ล่ะ เราก็ใส่ห้านะคะ จากนั้น ยี่สิบห้า ลบกับ ยี่สิบแปด เศษก็เหลือสามนะคะ เราก็ใส่เศษสามส่วนห้าแบบนี้ คิดในใจแบบนี้ก็ได้นะคะ ง่ายๆนะ ค่ะ เดี๋ยว ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรม Do and Learn กันนะคะ เดี๋ยวเราฝึกทำแบบฝึกหัดสักสามข้อก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดจริงในหนังสือเรียนกันนะคะ ค่ะ เรามาช่วยกันทำแบบฝึกหัดสามข้อนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง โจทย์บอกว่าเศษห้าส่วนหกหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ เราก็มาทบทวนขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำตัวตั้งใช่ไหมคะ ไปตั้งไว้เลย จากนั้นขั้นตอนที่สองเราเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นคูณค่ะ และขั้นตอนที่สามเราจะต้องคูณกับส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนสามก็คือเศษสามส่วนหนึ่งนั่นเองนะคะ เอามากลับกันแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะต้องตัดทอนให้ต่ำลงก่อนที่จะเอาไปคูณกันนะ เราก็จะตัดทอนกันก่อน อ่ะ อ่า ตัวนี้สามารถตัดได้ก็คือหกกับสามนะคะ บางข้ออาจจะตัดไม่ได้ก็ไม่ต้องตัดนะคะ นักเรียนมันไม่ได้แปลว่าจะตัดได้ทุกข้อนะ เราก็ต้องดูด้วย สำหรับข้อนี้นะคะสามกับหกตัดกันได้ เดี๋ยวเราจะตัดนะคะ สาม หนึ่ง สาม แบบนี้ค่ะ ตัดกับหก สาม สอง หก ก็ใส่สองนะคะ จากนั้นเราก็ห้าคูณกับหนึ่ง แล้วก็สองคูณกับหนึ่งค่ะ ก็จะได้เท่ากับเศษห้าส่วนสองนะคะ เมื่อคำตอบของเราเป็นเศษเกิน เราจะต้องทำยังไงคะนักเรียน เก่งมากๆเลย มีหลายคนที่จำได้นะคะ เราจะต้องไปทำให้เป็นจำนวนคละนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกคิดจำนวนคละในใจนะคะ เราก็ต้องสูตรคูณนะคะ ห้าหารสอง แปลว่า ห้าส่วนสอง แปลว่าห้าหารสองนะคะ เราก็เอา ไปหารกันนะ เราก็จะท่องสูตรคูณแม่สองนะคะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ นะคะ ไม่ให้เกินห้านะ สอง สอง สี่ สี่ลบกับห้าเศษเหลือเท่าไหร่คะนักเรียนเศษเหลือหนึ่งค่ะ เก่งมากนะคะ เราก็ใส่เศษหนึ่งส่วนสองแบบนี้ ก็เป็นการจบนะคะ ได้คำตอบแล้วนะคะ ข้อที่หนึ่งตอบสองเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูข้อที่สองค่ะ เมื่อโจทย์ของเราตัวตั้งนะคะ เป็นจำนวนคละแบบนี้ นะคะ เราทำยังไงดีคะนักเรียน เก่งมากนะคะ เราจะต้องทำจำนวนคล้ายเป็นเศษเกินค่ะ อ่า เรามาช่วยครูคิดนะ เราจะเอา สาม คูณกับ สอง นะคะ สามคูณสอง เท่ากับ หก นะคะ หก บวกอีก สอง ก็เท่ากับ แปด ก็คือเศษ แปด ส่วน สาม แบบนี้นะคะ ตัวส่วนจะเป็นตัวเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นคูณค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายคือ คูณด้วยส่วนกลับของเศษ เจ็ด ส่วน สิบสอง ส่วนกลับของเศษ เจ็ด ส่วน สิบสอง ก็คือเศษ สิบสอง ส่วน เจ็ด แบบนี้นะคะ เอามาสลับนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ตัดทอนนะคะ โดยการใช้แม่ สาม ตัดนะคะ สาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสอง แบบนี้นะคะ ก็ต่ำหมดแล้ว เราก็คูณกันได้เลยค่ะ แปด คูณ สี่ นะคะ ได้เท่าไหร่คะนักเรียน แปด สี่ สามสิบสอง ส่วนด้วย หนึ่ง คูณ เจ็ด เท่ากับ เจ็ด นะคะ เป็นเศษเกินอีกแล้วนะคะ เราก็จะต้องไปทำให้เป็นจำนวนคละค่ะ มาท่องสูตรคูณนะคะ ไม่ให้เกิน สามสิบสอง นะ ท่องแม่ เจ็ด นะคะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ค่ะ เป็น ยี่สิบแปด ถูกไหมคะ ยี่สิบแปด ลบกับ สามสิบสอง เศษเหลือ สี่ ถูกต้องค่ะ เศษ สี่ ส่วน เจ็ด แบบนี้ค่ะ ก็ได้คำตอบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับข้อสองนะคะ และมาดูข้อสุดท้ายกันค่ะ ข้อนี้ง่ายมากเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะต้องนำตัวตั้งไปตั้งก่อนนะคะ ขั้นตอนที่สอง เปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นเก่งมากค่ะ เป็นคูณนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายคือจะต้องคูณด้วยส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ ก็คือเศษสี่ส่วนหนึ่งนั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็ตัดทอนให้ต่ำลงนะคะ อันนี้ก็ตัดสี่กับสี่ได้นะคะ สี่ หนึ่ง สี่ นะคะ สี่ หนึ่ง สี่ นะคะ แบบนี้ จากนั้นต่ำหมดแล้วเราก็ไปคูณกันเลยค่ะ สามคูณหนึ่งเท่ากับสามนะคะ เศษสามส่วนหนึ่ง กรณีที่เป็นส่วนหนึ่งแบบนี้เราตอบได้เลยไหมคะนักเรียน ตอบแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าเราไม่นิยมใช่ไหมคะ อย่างที่ครูเคยบอกแล้วนะ เราก็จะไม่ใส่ส่วนหนึ่งนะคะ เราก็จะตอบให้อยู่ในรูปของจำนวนนับเลย ก็คือเท่ากับสามแบบนี้นั่นเอง ง่ายไหมคะ สำหรับการคูณเศษส่วนด้วยเศษส่วน ไม่ง่าย ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเกินไปนะคะ แต่ว่าสำหรับนักเรียนที่ท่องสูตรคูณได้ก็จะได้เปรียบหน่อยนะคะ สิ่งสำคัญในการเรียนเรื่องการหารก็คือนักเรียนจะต้องท่องแม่สูตรคูณให้คล่องนะคะ ก็ใครที่ยังท่องสูตรคูณไม่คล่องก็ไปฝึกท่องให้คล่องนะ จะได้ หารเก่งๆ คูณเลขเก่งๆนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบแล้วสำหรับการเรียนเดี๋ยวครูจะสั่งงานนะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้ ให้นักเรียนนะคะ งานของวันนี้ก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนหน้า หนึ่งร้อยสิบสอง และ หนึ่งร้อยสิบสี่ สองหน้านะคะนักเรียนค่ะ เรื่องของการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนค่ะ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ส่งครูถ่ายรูปส่งไลน์มาเลย ถ้าให้ดีก็ส่งตามกำหนดนะคะ ภายในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กันยายนค่ะ ก่อนจะจากกันไปช่วงนี้โควิดก็ระบาดหนักมาก ขอนักเรียนดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ พยายามที่ไม่ออกจากบ้านนะคะ เพื่อป้องกันตัวเองและครอบครัวขอพระเจ้าอวยพรนักเรียนทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ